ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพละศึกษานะครับ ครั้งที่หนึ่งเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอ แล้วครูจะมีงานให้นักเรียนทำท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ตั้งใจรับชมนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้ง เพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับผม เราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขน หมุนไหล่สักหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ
ลักษณะกลไกการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวมีกี่ประเภท การเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็นสามประเภทครับ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่วมกับอุปกรณ์ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ เช่น งอ เหยียด กาง หุบ บิด หมุน
เริ่มต้นด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายมีหลายแบบ ได้แก่ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ยืนแกว่งแขน ยืนย่ำเท้าอยู่กับที่ ยืนเอียงตัวไปทางซ้ายและขวา นั่งยกขาสลับขึ้นลงทั้งซ้ายและขวา ยืนกางแขนยกขึ้นและลงเหมือนนกบิน ยืนยกเข่าสูงสลับกันทั้งซ้ายและขวา กระโดดแยกเท้าและชิดเท้า ยืนยักเอวไปทางซ้ายและขวา
หนึ่ง สอง หนึ่งซ้าย สองขวา หนึ่งซ้าย หนึ่ง
หมุนหัวไหล่
สอง สลับกันหนึ่ง ซ้าย ขวา
ยืนเอียงศีรษะไปทางซ้ายและขวา แล้วก้มหน้าและเงย
ข้างหนึ่ง สอง ทางนี้ก้มลงอย่างนี้ก้มลงอย่างนี้ขึ้นข้างบนเออ ก้มลงอีกครั้ง ขึ้นข้างบน โอเคทำพร้อมกันสิบครั้งเก้า สิบขึ้นแล้วลง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
ยืนตบมือเหนือศีรษะ ด้านหน้าและด้านหลัง
สอง สาม หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติและ ให้นักเรียนส่งครูนะครับผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ